กินข้าวหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยน้องละบอกป้าหน้าหมอมือไหนหิวข้าวก็แวะมาหาผมอยู่นี่เด้อพอ มานี่พอมานี่เข็นมานี่เข็นมานี่ เข็นเข้ามาเข็นเข้ามา มานี่มานี่มาหาผมนี่ เจ้ากินข้าวแล้วยังนี่แดดแดดฮ้อนๆนี่มานั่งเซามีแห้งก่อน มา นะเข้ามาก่อนมันแดดมันแดด กินข้าวแล้วบ่ มาหาผมนี่ แดดโอ้ย มันแดด คือได้เข็นกลางแดดแท้
เป็นที่แล้วครับหาเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มาเขาห่มกันกินข้าวแล้วบ่
ย่างครับเดี๋ยวพ่อเขามาผมว่าที่หาหมองกินหมอง
มานั่งของผมสิมานั่งของผมดิมาสิสั่งข้าวให้กิน เดี๋ยวมาเอาของผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ มาเขียนมา มา นี่มาเอาดินี่มาเอาขวดนี่ไปขายไป มาเขียนมานี่ อันนี้ขายได้วะนี่
ได้ครับ
แบบนี้เขาให้วะเขาขายวะ
ขายครับ
ฮะ
ขายครับ
อันนี้สามารถเอาไปขายได้ไหมวะ
ครับผม
เอาผมให้เด้อ
ครับผม
เอาแม่นหมดเลยดิยกเอา กินข้าวหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยน้องละบอกป้าน้ำเอาน้ำปลามาขวดนึง อยู่บ้านไหนพอ
มันท่ากกเสียวครับ
ท่ากกเสียว
มีแม่บ้านอยู่
มันท่ากกเสียว
ครับ
อายุหลายปานนี้แหละครับพอ
ตอนนี้67ครับ
สวัสดีครับโอ้ยังแข็งแรงนะครับพี่น้องครับ คนอุบลบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ผมให้กำลังใจด้วยพอเด้อ รู้จักชื่อผมบ่
จ้า
ชื่อหยัง
จอนนี่มือปราบ
โอ้
เพราะว่าพักนี้ผมไม่ได้มาเพราะว่าผมมาทางไหน
เอามาว่ายืนเขาห่มหนูว่าเขาห่มนะเออมันแดดหนู เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อนี้ผมให้พวกลังพวกขวดเด้อ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาน้ำให้กิน
ครับผม
มีข้าวกินหรือยัง
นี่ครับเลย
ได้ยังมา
ผมกินอาหารจืดนะครับ
น้ำจืดแม่นบ่
ครับ
เอากินน้ำเด้อ นี่คือน้ำใจผม
ครับ
เอานี่ล่ะสู้ชีวิตเป็นคือกันผมก็สู้พ่อก็สู้เนาะ
ครับผม
บ้านอยู่บ้านท่ากกเสียว
ครับนี่ครับ
ใกล้ๆเนาะพ่อเนาะเป็นกำลังใจพ่อเด้อ <laughs> มื้อไหนหิวข้าวก็แวะมาหาผมอยู่นี่เด้อ
ครับ ผมบ่ค่อยได้มา ผมลงทางผมเลยครับ
แม่นบ่ บ่ คันผ่านมาทางนี้ คันหิวก็มาบอกลูกน้องผมเลย ลาบต้ม เดี๋ยวผมเลี้ยง บ่เอาเงินนำ
ครับ ครับ
นะ เอาไปใส่รถไว้ ได้หยังล่ะกับข้าว ได้หยัง มีอยู่บ่ มีกับข้าวอยู่บ่
นี่ครับ นี่
มีข้าวบ่
นี่ครับ
นี่ครับ ชีวิตคนเฮาครับ คลิปนี้สะท้อนไปยังคนอีกหลายๆ คนนะครับ ที่ให้เห็นนี่ครับ เล่ายังสู้ชีวิต อีกบางคนบ่ฮู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไปหาหลอกหาต้มหาโกง หาสร้างปัญหา ไปค้ายาหรือไปเป็นมิจฉาชีพนะครับ คลิปนี้นะครับ สะท้อนได้สองแบบ หนึ่งคือกำลังใจที่มีให้กันในสังคมไทย สองก็คือแบบอย่างของการสู้ชีวิตนะครับ ดูดิครับ แกตากแดด แดดแดด แกก็เดินทางออกหากิน วันนี้มาเจอจอนนี่นะครับ จอนนี่ <laughs> เลยเอาน้ำให้เพื่อนกิน พ่อซื้อเล่นซื้อหยัง
ซื้อพ่อใหญ่วือครับ
พ่อใหญ่วือเนาะ โอ้ ทางเสียวเนาะ เอา ไอ้กะเดี๋ยวยกเอาเลยเด้อ
ครับผม
ครับ เป็นกำลังใจพ่อเด้อ ครับ สู้ๆ เด้อพ่อเด้อ สู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจให้ก่อนนะ ขอให้ผมอายุยืนคือพ่อกับพ่อ
ครับ ครับ
ครับ สาธุพ่อ ครับ เดี๋ยวพ่อขาดเหลือหยังก็บอกผม แนวกินเด้อ ครับ โอเคครับ พี่น้องครับ ขอเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตทุกๆ ท่านครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ